เมื่อวานใครถามรู้บอกวันนี้ไปไหนวันนี้คงไปบางไทรครับ สี่คนวันนี้มาสี่คน กองทัพ <coughs> เดินด้วยท้องข้าวเช้าก็ดอกไม้ครับ <coughs> น้ำซุปใครอ่ะ นั่น
ไปนี้นะ
เช้านี้ได้มาประมาณโลกว่าเดี๋ยวขายผ้าเขาก่อน มาดูปลานะ ประมาณนี้เช้านี้นะครับ โอเค ขอบคุณป้าเดี๋ยวตอนเย็น
อ่าขอให้ได้หลายๆสิบโลในวันนี้
อ่า โอเคครับ ใช่
ไงแต่คนละเหยื่อ
<laughs> ไซโลไม้เดียวเอามาดมาแล้ว ไซโลไม้เดียวโอ้ย
จีซอน
อะไร จีซอน
จีซอนสองใบครับ จีซอนสองใบหลิว
จีซอนใบหลิวสองใบ
อือหือ แน่นอนเลยครับ
ไม้เดียวใส่ตั้มเลย ผลงาน
ดูดิ โอ้โห
เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ปลา
สวยงามตามท้องเรื่อง
กี่ตัวในถุงอะ ตัวใหญ่ไหม อาม่านี่วันนี้จัดแต่ไซส์ใหญ่ๆเลย
ไม้เดียวเลย ไม่น่าจะลากแล้ววิ่งมาตับเลย
กบยางค่ายเดียว อะไรเนี่ยจีซอน
จีซอนครับจีซอนสองใบหลิว
เออเฮ้ย
ยอด
แอบสอยมะกอเขาป่ะ แล้วแซมสายยังฟูอยู่ โอ้ยสายฟูน่าสงสาร
ขุดไปเลยเหรอ
อันนี้มาหนึ่งตัวแล้วครับเช้านี้กับผึ้งต่อย กบยางค่ายทีโอฟ็อก ตัวเล็กเลาะฝั่งมา กัดระวัดได้เลย สุดยอดจริงๆ
ถ้าพี่ทำคลิปเลย
ตัวเล็ก นี่เดี๋ยวมาเหยื่อกับพี่ตัวหนึ่ง นะครับผึ้งต่อย พอดีเจอน้องเขาบ้านอยู่แถวนี้มาตกด้วย ผึ้งต่อยสีเขียว เช้านี้ที่บางไทรเหมือนเดิม ตัวเล็กชื่ออะไรนะ
ถุง
ฮะ
ถุง
ถุงถุงพลาสติกอะไรเงี้ยเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ฮะ
ที่บางไทรครับเช้านี้
ร้อน
ก็อย่างที่บอกเลย ปลากัดวัดได้เลยผึ้งต่อยครับสีเขียว โอเคครับฝากผลงานด้วยครับ ยอด วันนี้มากันสี่คน ต่อต่อยของค่ายทีโอฟร๊อกนะสีเขียวให้น้องเขาหนึ่งตัว น้องอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสองฮะ
ฮะ
สิบสองครับ
สิบสองอ่ะโอเค
ของครับ
โอเคต่อต่อยครับต่อต่อยครับนะชื่อมันนะจำไว้นะต่อต่อยครับค่ายทีโอฟร๊อกโอเค
เหมือนต่อจริง
อืมเหมือนไหมเหมือนต่อไหมอ่า
แล้วหนูจะลงไงอะ ลงไม่ได้ด้วยนะ
ไหนลองพูดชื่อดิทีโอฟร๊อก
ที เอ ที โอ ฟ็อกครับ
โอเค โอ้ยมาแล้วแซมมานี่แซมเดินมา เดินเดินมานี่ก่อน แซมได้อีกแล้วตัวนู้นครับนู่น พอๆกับน้าน่ะเนี่ย สีเขียว ผึ้งต่อยสีเขียว มั่ง เฮ้ยดู รุ่นเดียวกันเลยมั้งเนี่ย นะแซม กัดอะไรอ่ะ
พี่บอยสีเหลืองครับ
เพย์บอยสีเหลือง รุ่นเดียวกันเลยมั้ง รุ่นเดียวกันเลย คอกเดียวกัน ไซส์ปลาเค็ม โอเคครับ
เดี๋ยวผมเก็บไปใส่ถุงครับ
ทุ่งนาแดนนี้ข้าไม่เคยทำ มันสวยจริงๆดู ข้าวเป็นกำกำ เห็นแล้วใจชื้นนะเนี่ย สวยงามครับ กัดไล่เข็ม อะไรเนี่ย จะนาน้อย
จนาน้อย
ลบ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 ปลากัดปลากัดลบเลยลบเลย กัดลอยเลยใช่ไหม เออปลานี้ไม่มีหมดเนาะ
โอเค มาเข็ม ตัวเดียวลุมสองคนเลยเว้ย
แซมมาจับ
มาแล้วแต่มัดหลุดหลุดต่อหน้าต่อตาไง คุมจับมาขนาดนั้นน่ะ
ก็ไม่ใช่เว้ยที่ใหญ่กว่านี้
เกี้ยกว่านี้เหรอ
ใหญ่กว่าตัวนี้
เหรอ
ใหญ่กว่าตัวที่ได้เนี่ย
เกี้ยนะ
โอ้โหวัดขึ้นมาแล้วสึกล่วงแล้ว ไม่เข้านาข้าว
อ๋อ ไซส์สวยไซส์สวย
โอ้
การอะไรแซม เพย์บอยสีดำ
ตัวงู
แซม โอ้ไซส์สวยอยู่
วิ่งคุบออก
โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่วิ่งคุบเอาเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ไม่เห็นตอนคุบ นี่โอ้โหแน่นอนตะคุบเสียแรงที่ไม่ตะคุบ <laughs> เพย์บอยสีดำ
แตกนะเอาบูไม่มีรอบ
พักเที่ยงนะครับวันนี้พักเที่ยงกินข้าวป่า หมดแก้วเมาพอดี <laughs> พักเที่ยงกินข้าวป่าเผาป่าส้มตำ
จะให้หนุ่มไปซื้อให้
ตกปลาเราไม่ได้ตกเล่นนะครับเผากินกันเนี่ยแหละ เชฟแซม <coughs> สั่งตรงมาจากจังหวัดอะไรนะ
ลำพูนครับ
ลำพูนนี่เป็นไงภาคเหนือด้วย เชฟแซมสั่งตรงมาจากจังหวัดลำพูน ดูการล้างปลานะน้ำถุงเดียวล้างได้ ปลาเผาไม่ไปซีเรียส แล้วเราก็เอาเกล็ดออก
อันนี้ทิ้งครับเอาอันใหม่มา ถ้าเกลืออยู่ก็ต้องหุ้งกันใส่รถ รถลมควันละ เอาดิตอนนั้นตังมัน ตอนนั้นยังไม่ทำงานไง
อยากกินแบบนี้ต้องหากินที่นี่ครับในป่า ป่าเผาเกลือ เผาแบบบ้านๆ
เห็นปะล่ะ รับเลยเนี่ย โอ้มาเลย เออนะห้องนั้นเดี๋ยวห้องนั้นไม่วะ
อืมข้าวเที่ยง กินข้าวแล้วเดี๋ยวออกหมายต่อครับ พักแป๊บ โอ้โหไซส์เดียวกันเลย
อืม โตกว่าเยอะ
ฮะ ก็นั่นเนี่ยประมาณน่ะไล่เลี่ยกันข้อเดียวกันเนี่ยกัดอะไรเนี่ย โอ้โหนกคุ้มด้วย
นกคุ้มครับ หมายนี้นกคุ้มสามตัวแล้วครับ
โอ้โห เหยื่อทุกตัวกัดหมด <laughs> ไง
อื ม
อือหือ
ใช้ดีทุกตัวครับ
นกคุ้ม
อือหือ
สวยๆแข็งปัก วัดมาอย่างนี้ไม่มีเหลือ
อ๋อ นกคุ้มครับ
สุดยอดครับ
เป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่เอาจนได้
ใส่ตับเลยนะ
ไม่ตับปะสิ
จุบเลย
สองสามทีอยู่นะ
เหรอ
อืม ดีนะมันตามปกติไม่ตามไง
มา มาอีกแล้วไม้เดียวสองตัวนี่ตัว คนเดียวเลย โอเคครับ นกคุ้ม
อืม
มาแซมกับลายไทย กบยางค่ายทีโอฟร๊อก โอเคตรงนั้นแหละสวยงาม ลายไทยฮะ โอเคเลย
สามแต้มครับสามตัวซ้อนลายไทย
<laughs> โอเค และให้เหยื่อน้องเข้าไปแล้วหนึ่งตัวไหน เชียติโม น้องชื่ออะไร
ชื่อฟิล์มครับ
น้องฟิล์มอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคน้องฟิล์มไปแล้วหนึ่งตัว น้องชื่ออะไร
น้องคนนี้ไม่ได้เอามาจากแล้ว
อ่าชื่ออะไร
เจ๋งครับ
น้องเจ๋งขี้มูกไหลแล้ว <laughs> โอเคไปตกปลา
อาเจ๋งปะ
กัดไอ้บอยตัวใหญ่
โอ้โห เพย์บอยเพย์บอยตัวใหญ่กัดเพย์บอยตัวใหญ่
เออว่างตกน้ำเด้ ปล่อยไปบ้าง
นี่นะเข็มกัดเพย์บอยตัวใหญ่โอ้โหนะยกยกเต็มเต็มนะเข็ม มาแล้วครับปลาช่อนไซโล อือยักษ์ใหญ่
สวยๆเลยนะ ซุ่มอยู่คนเดียวเลยดู
ซุ่มซุ่มเพย์บอยใช่ไหม
ไอ้บอยตัวใหญ่
อือหือนี่นี่
มองใส่นี่ เอาลองเอาใส่ลำจับมาตั้ง
เพย์บอยตัวใหญ่
นี่มัน
โอเคครับ
เอาซื้อไอ้ทิ้งถุงนี่ทิ้งทิ้งทิ้ง
ปลาวันนี้ก็เมื่อเช้าขายไปสี่ตัว นี่อีกประมาณสิบแปดตัววันนี้ก็ได้ปลาประมาณยี่สิบสองตัวนะวันนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตัว
จำ
นี่ก็กำลังจะกลับกันละเดี๋ยวตีกลับละ เดี๋ยวมาดูปลารวมวันนี้ว่าจะได้กี่ตัว นะ
ถ้าผมสองทีไม่โดน
เหรอ
เจอผม
มาม่าเล่นกระสงมาอีกแล้ว โห อ้วนปักเลย
ปล่อยไหมป้าเขาไม่เอาแล้วกระสุน
นี่ฮะ เอา แกหมดอ่ะเอา
เอานี่พอห้าโลเลยเนี่ย
เออ มาม่าเล่นปลากระสงมาแล้ว
ไหนอ่ะ กัดผมสองทีมันกัดไม่โดนเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ สามร้อยหกสิบองศา ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปปลารวมกันครับ ก่อนครับแล้วเดี๋ยว ถ่ายรูปปลารวมกัน
เออ
เนี่ยปลานี้ วันนี้ก็ปลารวมก็ทั้งหมดก็รวมๆยี่สิบกว่าตัววันนี้
อืม
ก็ได้เอามาขาย
อืมตกเก่ง
ป้าครับ
บอกก็ตกเก่ง
ก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปปลารวมกันก่อนแล้วเดี๋ยว ผลงานกบยางค่ายทีโอฟอกวันนี้ครับเป็นกะละมัง ไซโลก็มีเป็นกะมังกะมัง
อันนี้กี่ตัว
ไซโลไซปลาเค็มทำปลาเค็มนี่ก็ไล่ไหล
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ อันนี้สิบสี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัวใช่ไหม
สิบสี่
ฮะ
สิบสี่นะ
กด เนี่ยผลงานปลารวมวันนี้สุดยอดจริงครับโอ้โห หนักอยู่ยี่สิบกว่าตัวหนักกระมัง <laughs> ยี่สิบกว่าตัววันนี้ครับโอเคครับ ยอดครับไปละกลับบ้านบ๊ายบาย
เออ
นี่ป้าขาย
เอื้อนจะบ่หัน
เออ
ขายปลา
ที่เบิ่งเอาน้ำมันไปเอื้อนเอา
ใจใจนะ
ลูกสาวป้าล้างจานอยู่สวยด้วยนะเนี่ยใครสนใจจีบได้มีแฟนยัง
<laughs> เออ ไม่มี
ไม่มีด้วยใครสนใจจีบได้นะขยันด้วย
เออ เพิ่งจะโตกันเพิ่งจะโตกันไม่เรียน
ช่วยแม่ขายของด้วยนี่เออ
ไม่เรียนก็ต้องช่วยแม่
ช่วยแม่ขายของด้วยวันนี้โอเคครับผม
เออ จ้า
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย นี่ครับเงินขายปลาวันนี้
อ่า
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้ดูจะชัด ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทไทยไม่เขมรนะนี่ เงินขายปลาวันนี้ เนี่ยไม่ใช่ว่าตกอย่างเดียวนะตกปลาแล้วได้เงินด้วยตกปลาแล้วได้เงินด้วย ตกปลาได้เงินไม่ได้เสียเวลาเปล่าๆแล้วแถมได้ปลาไปกินอีก
ได้ปลาไปกินอีก
สองตัว ไซส์ใหญ่ๆเมื่อกี้นี่เก็บไปงานมาอีกสองตัว ตอนนี้ กำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้ว
ไอ้สปอนเซอร์หน้ารถ
โอเคครับ วันนี้ขายปลาได้ประมาณนี้ครับ ยอดกบยางค่ายทีโอฟร๊อก ห้าร้อย งัดมาเมื่อกี้สองตัวสองตัวนี้น่าจะเกือบสองโลนี่ กัดเพย์บอยสีแดงนี่
คือเปลือกมังคุด
สุดยอดครับวันนี้งัดแต่ไซส์ใหญ่ๆเก้าตัวเข็มคนเดียวโอเคครับกลับบ้านบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ